สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 เอเชีย มาติดตามสถานการณ์ในเมียนมากันต่อ ล่าสุดมีรายงานข่าวยืนยันว่าพลเอกซอมูเซ ผู้บัญชาการกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธ DKBA เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลในกรุงย่างกุ้ง หลังป่วยด้วยโรคโควิด-19 เกือบ 10 วัน ด้วยวัย 53 ปี เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 สำนักข่าว KIC ของกะเหรี่ยงรายงานว่า พลเอกซอมูเซ ผู้บัญชาการกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย หรือ DKBA เสียชีวิตในกรุงย่างกุ้งในตอนเย็นของวันที่ 21 กรกฎาคม ตามการยืนยันของแหล่งข่าวใกล้ชิดกับ DKBA แหล่งข่าวระบุด้วยว่าพลเอกซอมูเซ ที่กำลังเข้ารับการรักษาโรคตับที่โรงพยาบาลทหารในกรุงย่างกุ้ง เสียชีวิตเมื่อเวลา 16:40 น.ของวันที่ 21 กรกฎาคม เนื่องจากติดเชื้อโควิด-19 สำนักข่าว KIC ระบุอีกว่าพลเอกซอมูเซติดเชื้อโควิด-19 เมื่อต้นเดือนนี้ และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทหารในกรุงย่างกุ้ง เป็นเวลาเกือบ 10 วัน ก่อนจะเสียชีวิตด้วยวัย 53 ปี สำหรับ DKBA แยกตัวออกจากสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ในปี 2537 โดย DKBA ได้ลงนามในข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศหรือ NCA กับรัฐบาลเมียนมาในปี 2558 โดย DKBA มีฐานกำลังอยู่ในจังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง อยู่ตรงข้ามบ้านวาเล่ ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก มีกำลังพลประมาณ 800 ถึง 1,000 นาย สำหรับพลเอกซอมูเซ มีความสนิทสนมและมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับนางองซานซูจี และต้องจับตาดูกันต่อไปว่า รองผู้บัญชาการสูงสุดคนปัจจุบันของ DKBA จะขึ้นมาแทนหรือไม่ หรือจะเป็นคนอื่นก็ต้องติดตามดูกันต่อไปครับ